บุญ ระเบียงบุญ ที่ร่วมกันทำบุญในวันนี้ สาเหตุ มีอยู่สองประการที่ท่านพระมหามงคลปรารภไว้ว่า จะทำบุญ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องด้วยวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าพระราชชนนีพระพันปีหลวง พระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งเป็นวันเฉลิมในวันนี้ และอีกส่วนหนึ่งก็จะทำบุญศาลาซึ่งท่านได้ ตกแต่งปรับเปลี่ยนศาลาใหม่ ก็เหมือนเหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองศาลา เมื่อการนี้มาถึงได้ทำบุญมาถึงวาระตรงนี้ ก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลตามที่เจตนาของคณะท่านเจ้าภาพซึ่งมีพระมหามงคลเป็นต้นแล้วก็ญาติโยม ก็ตั้งกัลยาณจิตหลวง แล้วก็ผู้ที่ อนุเคราะห์สร้างศาลานี้ แล้วก็ทวยเทพเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่นี้แล้วก็ผู้มีพระคุณ ของวัดเรา ของวัดมหานคารามนี้ก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลทุกๆคนทุกๆท่าน ตามเจตนาของท่านเจ้าภาพทุกประการ
จะขอสาธกยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึง ประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติเลวมาเชิดชู เมื่อปีพศ สองห้าหกสามบันทึกข้อความตามที่ได้รู้พระอาจารย์รูปหนึ่งมุ่งมั่นน่าดู อยากบอกให้รู้พระผู้พัฒนา ปีหนึ่งหลายวัดพระรูปนี้ท่านสร้างไกลๆเดินทาง แสวงหาทั่วทุกแห่งหน ผู้คนศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีมากมาย สร้างโบสถ์ศาลาให้วัดยากจนนำพระพาคน ไปสร้างโบสถ์ใหม่ พระสงฆ์รูปนี้ท่านมีแต่ให้แม้สัตว์น้อยใหญ่ก็ยังได้เหมือน กัน กฐินผ้าป่าท่านทอทุกปี เจ้าภาพไม่มีท่านก็ประสานที่วัดท่าโล นครสวรรค์วัดบ้านเกิดของท่านผลงานมาก มี พระมหามงคล ขันติธโรบวชเรียนพรรษา มันนานหลายปีอุทิศแรงกายถวายใจโยมพลีสร้างสมบารมีด้วยสติปัญ ญา พระท่านสอนไว้จะจนหรือรวยเหมือนกันโลสวยสิ้นใจก็ไรค่ามาสร้างกุศลให้ผลบุญนำพาอย่าเสียเวลาเดี๋ยวจะช้าเกินการ วัดศรีสมบูรณ์แสงทองวันนี้ได้บารมีท่านมาช่วยประสานสร้างโบสถ์เอาไว้อยู่ในใจตลอดกาลนี่คือตำนาน
นิมนต์ครับพระอาจารย์
วันนี้ตรงกับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระพันปีหลวง วันนี้ทางเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ได้ ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในขณะเดียวกัน เสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ก็ได้ ทำบุญฉลองศาลาสุนทรคุต ในวาระพิเศษที่มีการปรับปรุง ศาลาสุนทรคุตใหม่ ดังที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เห็น อยู่ณขณะนี้ขอเจริญพรทุกท่าน
จะขอสาธกยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึง ประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติเลวมาเชิดชู เมื่อปี